เมื่อเราเจอเรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิด รำคาญใจ ให้เราหาโฟกัสใหม่ เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องคำพูด เรื่องเนื้อหาเรื่องบรรยากาศ เรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆ ที่ทำให้เราโอ๊ยหงุดหงิดอย่างเงี้ยนะคะรำคาญใจรู้สึกแบบไม่สบายใจมากๆ วิธีที่จะแก้ปัญหานี้ได้โดยที่ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะคะ คือแค่ shift focus คือการเปลี่ยนโฟกัสค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะใจเรายิ่งไปโฟกัสกับเรื่องนั้นอะยิ่งคิดยิ่งฟังยิ่งได้ยินยิ่งเอาตัวเองไปโฟกัสกับเรื่องนั้น เรื่องนั้นมันจะทำให้เราหงุดหงิดกว่าเดิม จากเรื่องเล็กนิดเดียวเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเราหันไปโฟกัสกับเรื่องนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไงคะมันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วมันจะกลายเป็นทางผ่านไปเลย ถ้าเรา shift โฟกัสใหม่อืมสมมติเรากำลังเดินอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งมีหมามาเห่าใส่เราหมาเห่าเนี่ยเป็นเป็นตัวแทนนะของเรื่องทำให้เราหงุดหงิดเราไม่ชอบเรารำคาญใจเรากลัวเราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราหันไปมองมัน ถ้าเราหันไปโฟกัสกับมัน เราก็จะยิ่งหงุดหงิดยิ่งกลัวยิ่งไม่สบายใจถูกไหมวิธีการให้เราหันหาโฟกัสใหม่ หาเรื่องหาเป้าหมายใหม่ หาจุดมุ่งหมายใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเราจะออกไปทำงาน เรากำลังจะไปซื้อข้าวกิน หาโฟกัสใหม่ที่มีวัตถุประสงค์ที่ดีกว่า และเราจะได้โฟกัสในสิ่งนั้นหมาเห่าก็เป็นเรื่องแค่ทางผ่านไปเลยค่ะแทบทำอะไรเราไม่ได้เลย